กลับเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์เรากำลังเกาะติดเรื่องเหมืองทองคำนะครับวันนี้ก็เลยให้หัวข้อว่าโค้งสุดท้ายเหมืองทองคำแต่ว่าจะยังอีกหลายโค้งหรือไม่เนี่ยก็ต้องมาถามแขกรับเชิญของเราวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับท่านแรกเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยคุณศรีสุวรรณจันยาท่านที่สองนะครับรองประธานกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำคุณวันเพ็ญพรหมรังสรรค์แต่ว่าตอนนี้เพิ่มมาอีก4คนนะครับอ้าวผมขอคุณวันเพ็ญแนะนำทั้ง4คนนะครับมาจากจังหวัดไหนบ้าง
อันนี้ มาจากมวกเหล็ก
ครับ
แล้วก็พี่
มาจากมวกเหล็กสระบุรี
สระบุรีค่ะลุงก็มาจากมวกเหล็กสระบุรี
ครับ ครับ
แล้วก็ข้างหลังนั่นก็คือมวกเหล็กสระบุรี แล้วก็พี่ณัฐพลมั่นใจ
จังหวัด
จังหวัดลพบุรีค่ะ
ลพบุรีนะครับผมขอถามนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำเนี่ยประกอบด้วย
ค่ะ
คนที่เดือดร้อนประชากรข้างเหมืองหรือว่าสายแร่มันผ่านเนี่ยมาจากกี่จังหวัดกันบ้าง
เรามาจากลพบุรีสระบุรีพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์
มีครบไปยัง หมดแล้วยังหมดแล้วยัง
พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีค่ะ
5 จังหวัด
แล้วเมื่อกี้นี่คุณศรีสุวรรณเอ่ยมาถึงเรื่องของภาคตะวันออกจันทบุรีก็เป็นสายแร่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วรวมอยู่ในกลุ่มนี้ไหม
เราเคยรวมกันปี58เราเคยยื่นคัดค้านนโยบายทองคำด้วยกัน
ครับแล้วทำไมถึงไม่ได้ร่วมแล้ว
ก็ช่วงหลังเนี่ยก็คือในพอรัฐบาลยุติการทำเหมืองไปต่างคนต่างก็สู้กันอยู่ในจังหวัดเพราะมันไกลกันมาก
อ๋อแล้วเดี๋ยวจะกลับมาสู้กันอีกไหมอ่ะมารวมอีกไหม
ตอนนี้ท่านก็มีท่านสส ของจันทบุรีท่านมารับเอาร่างพรบทองคำไปแล้วท่านว่าเป็นประโยชน์ของประเทศมันจะได้ระงับทั้งประเทศ
ครับ อ่าฮะ
ท่านก็รับปากแล้วว่ามันเป็นประโยชน์ของชาติ
ถ้าผมขอถามจากใจทั้งสองคนเลยนะโค้งสุดท้ายเหมืองทองคำจริงๆก็โค้งสุดท้ายจริงๆไม่อ่ะอีกยังอีกพันโค้งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
คุณศรีสุวรรณว่าไง
เวลาเราขึ้นไปบน จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยดูที่
ก็พัน
กี่พันโค้งอะนะหรือจะไปอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเนี่ยดูดิกี่พันโค้ง
อีพันโค้งใช่ ครับ
เยอะแต่ว่าแต่ละโค้งเนี่ยมันก็มีความหมายของมันทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเองก็ต้องสื่อสารกับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้แม่งยังไงก็คัดค้านอยู่นั่นแหละแต่เราต้องการนำเสนอว่า
อืม
ถ้า กิจการเหมืองทองคำเนี่ยถ้าไม่ได้ไปอยู่หน้าบ้านท่านเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกอะไรหรอก
อ่า
นะครับ ว่ามันเดือดร้อนแสนสาหัสอย่างไรท่านอย่ามองว่าเอ้ยเขามาทำเนี่ยมันทำให้รัฐได้ประโยชน์ได้เงินภาษีประชาชนนั่นโน่นนี้นั่นจริงๆแล้วสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้กับเราเนี่ยมันน้อยนิดมากมันเป็นปลายขี้เล็บของผลประโยชน์ที่เขาจะให้เท่านั้นเองอย่าลืมนะว่าทองคำที่เขาหลอมมาเนี่ยจริงๆนะผมก็ไปดูเตาหลอมของเขานะมันจะออกมาเป็นสีเงินมันไม่ได้เป็นสีทองหรอก
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วเขาต้องเอาไปแยกนะเอาไปแยกอีกทีหนึ่งแต่ไม่ได้แยกในประเทศไทยเรานะส่งไปแยกที่ออสเตรเลียส่งไปแยกที่ฮ่องกงนะฮะแล้วสินแร่พวกนี้เนี่ย เท่าที่พยายามตรวจสอบอยู่เนี่ยสินแร่มันมีแร่อื่นที่เป็นประโยชน์และมีมูลค่ามหาศาลนะ
แต่เวลาถลุงคือเอาไปหมดเลย
ใช่
เอาสินแร่อื่นๆไปด้วย
มันมีสินแร่ยูเรเนียมมันมีสินแร่ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลกว่าทองคำแต่เรา เสียภาคหลวงเฉพาะทองคำไง
อืม
แต่ภาคหลวงสินแร่อื่นซึ่งมีราคาเนี่ยมันถูกปกปิดไว้เพราะว่ามันยังไม่ถูกแยกออกมา
ครับครับ
เวลาไปแยกที่ฮ่องกงไปแยกที่ออสเตรเลียอย่างนี้เป็นต้น
อืมอืมอืม
มันก็เลยทำให้เรานี่สูญเสียผลประโยชน์เรื่องนี้ออกไปอย่างมหาศาลแล้วปีหนึ่งเนี่ยบริษัทเราเนี่ย
ครับ
ส่งลงเรือไปเนี่ยไม่รู้จักเท่าไหร่
งั้นแสดงว่าการต่อสู้นี้ยังอีกยาวนาน
ใช่
ยังอีกยาวนานนะแต่ว่าตอนที่ผมลงพื้นที่ ไปพิษณุโลกพิจิตรเนี่ย ไปค้าง หลายครั้งทีเดียว ชาวบ้านบอกว่าถ้าคราวนี้ นายกรัฐมนตรีจะต้องประเทศไทยจะต้องยอมเสียค่า ปรับ ก็ต้องยอมเพื่อที่จะรักษาไว้ไอ้ตรงนั้นอ่ะจะปรับกี่พันกี่หมื่นล้านเนี่ยก็ต้องยอมเถอะเพราะว่า ไปพลาดแล้วอ่ะจริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ ประเทศไทยใช้มาตรา 44 มันยังมีมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งเป็นการบริหารราชการแผ่นดินโดยรัฐบาลไทยผู้ให้สัมปทาน
ถ้าอย่างนั้นนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลเนี่ยทำไมถึงมาโอนอ่อนผ่อนปลนทั้งที่ ก็ยังไม่จบอ่ะหรือว่าอย่างไร
เราแยกนายกออกจากรัฐมนตรี
โอเค
สิ่งที่เราแยกนายกตัดสินใจถูกแล้วล่ะ หลังประชาชนร้องเรียนมายาวนาน
มาตรา 44 ใช้เลย
การใช้มาตรา 44 ประกอบมติคณะรัฐมนตรี เป็นการบริหารราชการแผ่นดินโดยชอบของรัฐบาลไทย ผู้ให้สัมปทาน
ครับ
มันคือสัญญาทางปกครอง ซึ่งรัฐบาลมีอำนาจเหนือเอกชน เมื่อรัฐบาลเห็นว่าประชาชนร้องเรียนก็จึงระงับไว้ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
แต่ละประเทศก็จะต้องไปออกกฎหมายคุ้มครองไอ้สิ่งแวดล้อมของตนเอง ซึ่งประเทศไทยก็มีกฎหมายสิ่งแวดล้อม เมื่อมีการปนเปื้อน มีการรั่วไหล มีการเจ็บป่วย มีผลกระทบประเทศไทยก็ต้องระงับไว้ตรวจสอบ อันนี้ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วการที่บริษัททำผิดกฎหมายของประเทศไทยในหลายกรณี เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการให้เบ็ดเสร็จ หนึ่งในนั้นคดีสำคัญที่จะมาเร็วๆนี้ล่ะ ที่จะเห็นผลเร็วๆนี้ว่าเราจะสั่งฟ้องหรือไม่อย่างไร ในกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็คือคดีนอมินี สิ่งที่เราเห็นท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมไปชี้แจงในสภาท่านอ้างว่าประเทศไทยเป็นบริษัทไทย
อืม
100% ถ้าท่านเห็นว่าเป็นบริษัทไทย 100% บริษัทก็จะไม่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ดึงประเทศไทยเข้าสู่อนุญาโตตุลาการนะคะ
ครับ
เพราะว่าการใช้สิทธิ์ทับต้าเนี่ยก็คือคุ้มครองนักลงทุนต่างชาติ ถ้าบริษัทไทย บริษัทเหมืองทองคำเป็นบริษัทไทยเขาก็จะไม่สามารถใช้สิทธิ์ทับต้าดึงเราเข้าอนุญาโตได้
แต่พอทุกอย่างมันยังไม่จบแล้วนายกรัฐมนตรีก็หรือว่ารัฐบาลก็ไปต่อสัมปทานนี่คืออะไร
นี่แหละ สิ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมไม่ได้เปิดเผยว่าตกลงบริษัทเหมืองทองคำเนี่ยเป็นไทยหรือต่างชาติ ถ้าเป็นไทยคุณไม่มีสิทธิ์ดึงประเทศไทยเข้าอนุญาโต ไม่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ทับต้า เพราะคุณไม่ใช่บริษัทต่างชาติ แต่ถ้าเป็นบริษัทต่างชาติ คุณก็กำลังเผชิญกับคดีนอมินีต่างชาติ
เอาถ้าอย่างนั้นรัฐบาลก็ผิดทั้งขึ้นทั้งล่องเลยสิ
บริษัท บริษัทผิดทั้งขึ้นทั้งร่อง
แล้วรัฐบาลก็ตอนแรกก็ไประงับนายกใช้มาตรา 44 แล้วพอตอนหลังก็ไปปล่อยต่อสัมปทาน
อันนั้นถูกแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันละเอียดอ่อนมาก
ตกลงอันนี้ใครผิด ครับ
การใช้สิทธิทับต้าเนี่ยถ้าเขาเป็นบริษัทต่างชาติ เขามีสิทธิ์ดึงแน่
อ่า
แต่ถ้ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมรับรองกลางสภาว่าเขาเป็นบริษัทไทยอันนี้หนึ่งไม่มีสิทธิ์ใช้สิทธิทับต้า
ครับ
ซึ่งจริงๆในอนุญาโตเนี่ยอาจจะไม่รับฟ้องคดีก็ได้
อ่า
อาจจะไม่สามารถดำเนินคดีเลยก็ได้
ครับ
อาจจะหยุด ดำเนินการในทับต้าไปเลยก็ได้แต่มันเป็นความลับนึกออกไหมคะ
ครับครับ
อันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองถ้าบริษัทเป็นต่างชาติ ตอนนี้ DSI แจ้งข้อหาแล้วนะคะคดีนอมินีใช้คนไทยเป็นนอมินีต่างชาติมีมูล
ครับ คือบริษัทอัคราว่าง่ายๆโอเค
ใช่ ตอนนี้มีมูลไปแล้วอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองการที่บริษัทถ้าสมมติพิสูจน์ได้ว่าคุณใช้คนไทยเป็นนอมินี ทองคำที่คุณขุดไปตั้งแต่ปี 43 44 จนถึงปี 59 คุณต้องคืนประเทศหมดนะคะ
อ๋อ
อันนี้คือจุดแข็งทางกฎหมายของประเทศที่เราทำการบ้านกันมาอย่างหนัก เห็นจุดแข็งที่เราจะต้อง ใช้กฎหมายของประเทศให้ได้ 100% วันนี้สิ่งที่เรายื่นปปช.ให้สอบสวนรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเพราะเราแยกว่านายกประยุทธ์เนี่ยลุงตู่เนี่ยทำถูกแล้ว
อืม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 
แต่ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมพอมานั่งเก้าอี้ปั๊บท่านมาอนุญาตทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรื่องของการถูกปรับก็ไม่มีก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้เราเข้าใจกันผิดไปเองก็ได้
เรามองเห็นว่ามีกลุ่มบุคคลเราจะไม่เอ่ยว่าใครอ่ะ อาจจะกำลังดำเนินการ เพื่อแกล้งโง่ให้กับบริษัทเหมืองทองคำหรือไม่
หนึ่งแกล้งโง่หรือว่าสร้างภาพหลอนให้เราเอายังไงเอ่ย
ใช่ คือไอ้ตัวเลข 30,000 ล้านเนี่ยมันเป็นแค่ตุ๊กตาผี
มันอาจจะไม่มีก็ได้
ไม่มีตัวตนจริงเอามาหลอกหลอนให้คนไทยกลัว
เดี๋ยวขอถามคุณศรีสุวรรณ
ค่ะ
ครับ
จะผีจะตุ๊กตาผีหรือเปล่า
มันก็ไม่มีหลักฐานยืนยันในตัวเลขที่เอามาพูดกันว่าจะต้องเสียค่าโง่ กี่หมื่นกี่แสนล้านนะครับ
ถ้างั้นเราก็มีสิทธิ์กลัวไปก่อนสิ
แต่ประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาพื้นไอ้ท้องถิ่นนะมันกลายเป็นประเด็นปัญหาทางการเมืองไปแล้ว
ครับ
พรรคฝ่ายค้านก็พยายามหยิบยกขึ้นเรื่องนี้ขึ้นมาโจมตีรัฐบาลโจมตีท่านนายกนะครับโดยตลอดซึ่งแน่นอนนะ
ครับครับ
ในประเด็นในเชิงการเมืองเนี่ยมันก็จะต้องเมื่อมีกรณีนี้เกิดขึ้นมันก็ต้องยุติปัญหานี้
ครับ
ให้ได้เท่านั้นเองฮะ
อืมอืมอืม
งั้นมันก็จึงเห็นว่ามีการเจรจาโอนอ่อนผ่อนตามกันเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอนุญาโตฟันธงปั้งลงมาปุ๊บเนี่ยความเสียหายทางการเมืองของรัฐบาลต่อท่านนายกมันจะเกิดขึ้นไง
ครับ
เขาก็ต้องใช้เทคนิคทางการเมืองในการที่จะ เขาเรียกว่าโอนอ่อนผ่อนตามอะไรไปเท่านั้นเองฮะ
ครับผม
แต่วันนี้ประชาชนในฐานะผู้ร้องต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษกับปปช.ไม่ยอม
อืม
เพราะว่าในส่วนท่านนายกอะไรก็เรื่องของท่านไปแต่ว่าในส่วนของประชาชนเนี่ยเมื่อรัฐมนตรีอุตสาหกรรมละเว้นนะเราก็ต้องยื่นให้ดำเนินการสอบสวนเอาผิด
ครับ
หมายถึงทำไมท่านจึงไม่ใช้อำนาจหน้าที่เพิกถอนประทานบัตรทำไมไม่เรียกค่าเสียหายจากการขุดถนนสูงถึง 140,000 ล้านเนี่ยมาคืนประเทศ ถ้าท่านดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ประเทศไทยจะไม่เดินมาถึงจุดนี้
อืม ค้างไว้ก่อนพี่บอลเพน
ค่ะ
ผมก็เห็นลุงลุงน้าๆพี่ๆอยู่ข้างหลังเนี่ยผมก็แบบไม่ถามก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
เอานะขออนุญาตถามจริงนะ <laughs> ขอทีมงานขอจริง
ต้องถาม
แม่เอาจริงๆ
ต้องถามต้องถามทุกคน
ต้องถามนะถาม เห็นการต่อสู้ว่ามันเข้มงวดขึ้นมาทุกทีตัวเองมองยังไงครับผม
ก็คือตอนเนี้ยครับไอ คดีเหมืองทองคำ ทางบริษัทอัคราเขาก็ ยื่นคำขออาชญาบัตรทับที่ของชาวบ้านไว้เนาะ5จังหวัด
ครับ
ก็คือมีบริษัทลูกของสระบุรีนั่นเป็นบริษัทฟ้าร้องที่ว่ายื่นขอไว้65,000ไร่
อือฮึ ครับ
แล้วทีเนี้ยก็คือ ก็อยากสงสัยว่าอาจจะมีขบวนการที่ว่า จะ เหมือนว่าจะ ยึดที่ของชาวบ้านคืนเพื่อที่
อย่าลอกกันบ้านพี่วันเพ็ญนะ
<laughs> ไม่ครับก็คือ พื้นที่อำเภอมวกเหล็กนะครับเป็นพื้นที่สปก
ครับครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยก็คือมันถูกยกเลิก
ครับ
ก็คือชาวบ้านจะเอาไปกู้เงินที่ธกส
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยธกสเขาก็จะต้องส่ง แปลงที่ของชาวบ้านเนาะที่ว่ามีเป็นเจ้าของเป็นชื่ออยู่ไปตรวจสอบที่สปกแล้วทีเนี้ยก็คือสปเขาสปกเขาก็ส่งกลับมาเขาบอกว่าอยู่นอกเขตพื้นที่
ครับ อือฮึ อืม
บางแปลงอยู่นอกเขตพื้นที่บางแปลงก็เป็น มีส่วนคาบเกี่ยว
ครับครับ
ทั้งที่ มีกฎหมายอยู่เนาะว่าถ้าเกิดว่า พื้นที่ใดที่ถูกประกาศ ออกเป็นที่สปกแล้วก็คือจะยกเลิกกฎหมายป่าไม้โดยอัตโนมัติ
ครับ อืม
แต่ว่ามาวันนี้ก็คือสงสัยว่าทำไมถึงมีพื้นที่คาบเกี่ยว กับป่าไม้แล้วก็ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของสปก อยากก็คือสงสัยมีขบวนการอะไรที่จะทำให้ พื้นที่ของชาวบ้านกลับไปเป็นของป่าไม้
อือฮึ
เพื่อที่จะอนุญาตให้เหมืองเข้าทำประโยชน์หรือเปล่าครับ
ครับผมค้างไว้ตรงนี้นะครับค้างไว้ตรงนี้
โอเค ครับผม
อ้าวคุณน้าคนต่อไปคิดยังไงเนี่ยมันเข้มงวดกันมาทุกทีแล้วเนี่ยกลัวแพ้ป่ะ
ผมมองว่าเราไม่แพ้หรอกครับ เพราะว่า ถามว่าอย่างอันนี้ไม่ได้ยกว่าพี่วันเพ็ญเก่งนะ
ครับครับ
พี่วันเพ็ญเนี่ย สอนกฎหมายคนอื่นมาแล้วนะครับ
อืม
ทั้งด็อกเตอร์ด้วยนะครับ
อืม
เราก็เชื่อมั่นว่าหัวหน้าทีมเราเนี่ย แล้วก็ทีมพวกเราเนี่ยมีความตั้งใจจริงที่จะปกป้องนะครับ
ครับ
ผลประโยชน์ของชาตินะครับ มองเห็นเลยว่านายกทำถูก แต่เมื่อนายกมอบอำนาจให้กับ รัฐมนตรีท่านไปเนี่ย อันนี้สำคัญครับ
ครับครับ
ก้าวก่ายก็ไม่ได้
อืม
แต่สร้างอย่างกับที่พี่เพนบอกว่ามันเหมือนตุ๊กตาผีหลอกเราอยู่ตลอดเวลา
อืม
30,000 กว่าล้านนะ 50,000 กว่าล้านหน้าวันนี้ก็เหลือ10,000
อืม
กว่าล้านแล้ว
โอ้
ผมว่าเราชนะครับ
อืม
ครับผมค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับขออนุญาตจริงๆอ้าวตอนนี้มองยังไงครับผม มองยังไง
มันก็ นึกว่านะครับที่สปกเนาะ เขายึดไปแล้วก็ หมดนะครับ
ครับ หมายความว่าไง
ไปกู้ก็กู้ไม่ได้ครับ
โดนกับพื้นที่ของตัวเอง
โดนตัวเองครับ
เหลืออะไรบ้างตอนนี้
มี3-4แปลงก็เหลือ2แปลงอย่างเงี้ยครับ
เหลือสองแปลงโดนแปลงโดนยึดไปแปลงหนึ่งทำไมอ่ะ
ครับ ครับ เราไปขึ้นธกสไม่ได้ครับขึ้นกู้เงินไม่ได้ครับ
ครับมันเกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเหมืองไหมอ่ะ
เกี่ยว ก็เกี่ยวแหละครับ
ครับ
แต่เราไม่รู้ครับแล้วก็ทำไป
ครับ
งงๆปลาๆไปนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านจากไม่รู้อะไรเลยนะพอมา
ครับ ตอนไปขึ้นธกสจังรู้ครับ
ร่วมกับ
<laughs> ตำรวจ
<laughs> โอเค
ผมไปตรวจก่อนนะเขาบอกอย่างนี้ครับ
ครับผม
ครับ
โอเคมาถึงคุณน้านะครับคุณน้าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับก็
มองยังไง
คือตรงนี้ผมติดตามมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 หลังจากนั้นผมก็มาพบศรีสุวรรณครั้งแรก
ครับ
แล้วก็ พบเจอที่เดินบอกชาวบ้านปลุกคนลพบุรีเป็นคนแรกที่ผมต้องไปบอกลพบุรี แล้วก็บอกว่าผืนแผ่นดินเราเนี่ยเราเกิดมาถือว่ามีความสุขอยู่ในประเทศไทยแต่มาอยู่บนกองทุกข์ของพี่น้อง
ครับ
ของพวกเราว่าอยู่บนกองเงินกองทองเมื่อก่อนเนี่ยชอบใจครับว่าปู่ย่าตายายอวยพรให้ว่า ขอให้ได้เกิดไปอยู่บนกองเงินกองทองที่ไหนได้ครับแผ่นดินเป็นทองคำทางล่างเราอยู่ทำบนทำมาหากินกันอยู่แต่พบแต่ความทุกข์เพราะว่าเดินทางไปพิจิตรไปพบสาร หลายๆอย่างบางลุงสนิทก็บอกว่ากินมันสำปะหลังเยอะอะไรเยอะที่ไม่สามารถอธิบายยาวได้แต่ว่าคนเหล่านั้นไม่ได้กินอาหารทะเล แต่กลับมีเชื้อโรคอย่างมหาศาล
โอ้
สารไซยาไนด์สารแมกกานีสสารตะกั่วสารหนูซึ่งเอาขึ้นจากแผ่นดินขึ้นมาระเบิดโตมาเนี่ยมันมากับอากาศ
ครับ ครับ อืมอืม
จนพี่น้อง พิจิตรตรงนั้นแม้แต่อากาศก็ยังเป็นพิษ
ครับ
ซึ่ง ข้าวน้ำที่เขาส่งมาขายให้พวกเรากินเนี่ย คุณรู้ไหมว่า นั่นคือสารพิษแล้วคนตรงนั้นผิดไม่ได้กินเองเพิ่งจะมากินช่วงหลังๆนี้ที่ท่านนายกสั่งปิด
อืม อืม ครับ อืมอืม
สั่งหยุดให้ทำ
ครับ
แล้วก็เงียบไปผมก็ไม่ได้ไปแจกข้าวแจกน้ำเมื่อก่อนเนี่ยผมไปแจกน้ำแจกข้าวนะครับต้องเอารถขนไป
อืมอืม ครับครับ
ก็ผลประโยชน์ตรงนี้ก็ยกให้ท่านนายกตู่ที่ ดูแลแต่ คนของรัฐอย่างกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยกลับกลายอย่างเมื่อก่อนผมไปบอกว่า คุณสุชาติเป็นอธิบดี กรมทรัพย์ธรณีผมก็ถามว่าทำไมคุณเล่นละครลิงใส่พี่น้องประชาชน ซึ่งมันหนักหนาจนอดพูดไม่ได้การเล่นละครลิงเนี่ย
ครับ
กล่อมให้ชาวบ้านหลับครับชาวบ้านไม่ลุกตื่น
อืม
ยอมว่าผมนี่โง่ยอมว่าผมก็ยอมไม่หันไปทะเลาะกับคนเพื่อนบ้านแล้วครับ เนื่องจากเรากำลังเดินหน้าต่อสู้แต่จะไปทะเลาะกับคน ชาวบ้านซึ่ง ผู้นำในท้องถิ่นเขาก็บอกเขาไม่รู้เขาก็รู้พอๆกันแต่เขาไม่ยอมติดตามผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ครับ อืม
ถูกอะไรไม่รู้ ซึ่งผมก็ยังคาใจตลอดผู้นำตอนอยากเป็นเนี่ยบอกอาสารับใช้พี่น้องประชาชนคนทุกคน
ครับ
แต่พอเป็นแล้วมือก็ไม่ยกไหว้ก่อนแล้วครับ ต้องพวกเราเนี่ยไปยกมือไหว้เขาก่อน
โอเคครั้ง
แล้วเขาก็ไม่ทำงาน
โอ้ขอบคุณมากๆเลยโอเคขอค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ขอกลับมาประเด็นคือแหมจะบอกว่า
ครับขอบคุณครับ
ผีหรือไม่ผีไม่รู้อะแต่ถ้าเกิดว่าโดนปรับหมื่นล้าน หรือตอนแรกจากบอก30,000ใช่ไหมแล้วมันให้มันเหลือหมื่นล้านก็ตามเนี่ยผีไม่ผีไม่รู้แต่ถ้าเกิดผีมีตัวตนจริงๆขึ้นมานะเนี่ยเราไม่รู้ไง
เราต้องเอาคดี
เราจะทำยังไง
ของประเทศเป็นตัวตั้ง
ครับ
วันนี้การที่ทำเหมืองนอกเขตประทานบัตรเฉพาะคดีขุดถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1301กับทางสาธารณประโยชน์เราจะต้องเรียกค่าเสียหายจากบริษัทเหมืองทองคำมูลค่า 140,000 ล้าน
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะพี่
ค่ะ
แสดงว่า จะโดนปรับเท่าไหร่ไม่รู้เก็บไว้ก่อน
หักไปเลย
แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเกิดคดีนอมินีชนะไอ้แสนกว่าล้านเราทองคำทั้งหมดได้คืน
คนละคดีนะคะโนมินีต่างหากไอ้โนมินียึดคืนหมดเลยนะทรัพย์สินอะแต่คดีขุดถนนทำเหมืองนอกเขตเนี่ย140,000
อ่ะ
ล้าน
งั้นแสดงว่าโอกาสที่เราจะชนะในเรื่องคดีนอมินีหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะ
ค่ะ
ขุดผิดที่ผิดทางขุดเกินทำสิ่งแวดล้อมเสียหายเนี่ยเมื่อเอามาถัวเฉลี่ยกันแล้ว
ค่ะ ต้องคืนเราอีกเยอะมากค่ะ
งั้นแสดงว่าหมื่นล้านนิดเดียว
นิดเดียว
โอเค
ต้องคืนเรามหาศาลนะคะทั้งทองคำทั้งปริมาณที่ได้ไปจากประเทศโดยมิชอบ อันนี้เราไม่ได้พูดเลื่อนลอยนะคะเพราะว่าคดีเนี่ยอยู่ในกรมสอบสวนคดีพิเศษ แล้วก็อยู่ในปปช.ในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษเองเนี่ยเขาเรียกบริษัทเข้าไปรับทราบข้อหาแล้ว
ครับ
วันนี้มันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ วันนี้เราจะต้องไม่ไปหลงทางไปรอลุ้นเพียงไอ้ความเป็นธรรมในอนุญาโตซึ่งจริงๆเราแกล้งโง่ไปแล้ว ตั้งแต่วันที่เราอนุญาตอาญาบัตรพิเศษ 400,000 ไร่ในจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
แล้วก็มีการเดินหน้าต่ออายุประทานบัตรและโรงงานโลหกรรมวันนี้จบแล้วค่ะอนุญาโตประเทศไทยไม่ต้องลุ้นความจริงคือมันมีกระบวนการแกล้งโง่สำเร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้ที่เราต้องมานิมนต์เจ้าอาวาสเนี่ยอาจารย์ศรีสุวรรณเนี่ยเพราะว่าเราต้องเอาผิดคนที่แกล้งโง่ทำให้ประเทศไทยเสียหาย
ตัวนั้นใครไม่รู้แหละ
ค่ะไม่รู้ละ
ตัวนั้นคือยังไงเอ่ย
ต้องให้อาจารย์เนี่ยไปเสกเรียกลงหม้อถ่วงน้ำได้แล้ว
แล้ว เราเห็นลางๆหรือยังว่าตัวตนแกล้งโง่นั้นน่ะฝั่งใคร มีไหม
ไม่ล้างอะค่ะเป็นตัวเป็นตนเลยตัวหลักก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย <laughs> ตรงๆน่ะต้องลงหม้อถ่วงน้ำเลยแล้วค่ะ
คือ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมหากาพย์นะมันยืดเยื้อยาวนานมา
ครับครับ
ค่ะ
อธิบดีก็เปลี่ยนไปเป็น10 คนแล้วนะรัฐมนตรีก็เปลี่ยนมาไม่รู้กี่หน้าแล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ยังคงเป็นมหากาพย์ต่อไปแต่จริงๆแล้วรัฐบาลเอง
ครับครับ
ก็มีหลังพิงนะฮะนอกจากภาคประชาชนที่เป็นหลังพิงให้อยู่แล้วเนี่ย จริงๆในคำพิพากษาของศาลปกครองเนี่ยศาลปกครองพิโลกนะครับ ก็มีแนวคำพิพากษา ที่ ยืนยันชัดเจนนะครับว่าการทำเหมืองเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนะครับก่อให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทำให้เป็นโรคนะครับทำให้ชุมชนล่มสลายอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดนะในคำวินิจฉัยของศาลนะครับงั้นมันก็เป็นหลังพิงที่นำไปสู่การที่รัฐจะใช้อำนาจในการจะยุติสัมปทานได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าภาครัฐเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคิดอย่างเดียวว่าถ้าทำอะไรไปรุนแรงกระทบกระเทือนมันจะกระทบต่อ
ครับ
เขาเรียกอะไรบรรยากาศของการลงทุนซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเชิญชวนนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามานะครับ งั้นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหา ที่เห็นว่าภาครัฐเนี่ยมักจะเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนนะฮะโดยไม่สนใจกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนงั้น
ถึงงั้น ผมขอแทรกและขอเป็นคำถามสุดท้าย
ค่ะ
รัฐบาลหน้าไม่ว่าจะมีการยุบสภาหรือรอรัฐบาลหน้าก็ตาม ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไป ได้ไหมก็เป็นไปได้
คือถ้ารัฐบาลหน้าเป็นรัฐบาลที่เคยมีรัฐมนตรีนั่งอยู่ในบริษัทเหมืองทองคำขณะเนี้ยซึ่งขณะนี้เขาเป็นพรรคฝ่ายค้านถ้าเขากลับมาเป็นรัฐบาลนะพวกเราหยุดสู้ทันที ไม่มีทางที่จะทำสำเร็จตราบใดที่รัฐมนตรี
หยุด ทำไมอ่ะทำไมต้องหยุดอ่ะ
นั่งอยู่ในเหมืองทองคำเองขณะนี้เขาอยู่ในการสอบสวนของปปช. ถ้าพรรคการเมืองขั้วเนี้ยได้กลับมาเป็นรัฐบาล บอกได้เลยค่ะว่าเหมืองเดินหน้าทั้งประเทศแน่
ตอนนี้อยู่ฝ่ายค้าน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าในรัฐบาลหน้าถ้าเขากลับมาแล้วก็นั่งเป็นรัฐบาล
พรรคหนึ่ง เป็นรัฐบาล เหมืองทองคำเดินหน้าแน่นอนเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เราจะต้องขยี้ให้เสร็จในรัฐบาลลุงตู่นี้ นี่เราเป็นเณรน้อยที่ต้องนิมนต์เจ้าอาวาสเพราะเรื่องนี้ค่ะ
เอาทันไหมว่าท่านทันไหมเจ้าอาวาส
คืออย่าลืมนะครับว่า เหมืองทองคำ3 จังหวัดเนี่ย
ครับครับ
พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ คนที่ไปเปิดป้ายเนี่ย ก็คือนายทุนใหญ่
ครับ
ของพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านในปัจจุบันนี้
ครับ
ซึ่งตอนนี้ ตุรัสตุเหรไปอยู่แถวตะวันออกกลางเนี่ยนะ เขาไปทำพิธีเปิดนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็เป็นตอนนั้นเนี่ยเขาโอ้โหจาลงจารึกเป็นผลงานประวัติของเขาเลยนะว่าเป็นผลงานชิ้นโบดำโบแดงอะไรของเขาเนี่ยนะ
ครับ
แต่ณวันนี้ถ้าสมมติว่าพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยก้าวเข้ามาเป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งอาจจะเป็นปีหน้าหรือไม่อะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
โอเค
มันก็จะสร้างความหนักใจให้กับพี่น้องประชาชนทันที
พวกเราจะหยุดสู้
มันจะทำอะไรต้องเร่งต้องเร่งแล้วนะ
พวกเราจะหยุดสู้ทันที
ใช่
โอ้โหขนาดนี้เชียวเหรอเอ้า
ถ้าเขากลับมาเป็นรัฐบาลใช่ค่ะเพราะไม่สำเร็จเพราะว่าในวันที่ประชาชนร้องเรียนมากว่า14
ครับผม
ปีเขาเป็นรัฐบาล แล้วรัฐมนตรี
เอาละ
มหาดไทยเองไปนั่งอยู่ในเหมืองทองคำ
ว้าแฟนๆอย่างรายการผมก็ไม่หยุดเลยดิ
เพราะว่า นี่คือเหตุผลที่ทำไมรัฐบาลลุงตู่ต้องใช้มาตรา 44 ประกอบมติคณะรัฐมนตรีเพราะว่ากฎหมายปกติมันไม่สามารถทำได้จริงเพราะมันมี
ครับ เอาถ้างั้นถ้าเกิดผมจะตามติดชีวิตคนข้างเหมืองก็ต้องรีบทำในรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหม
ค่ะนี่คือเหตุผลที่คนไทยยังไม่รู้เพราะว่าเวลาเขาเอาไปขยี้กันในสภามันเป็นแค่เกมการเมืองเขาก็พูดไม่หมดไงคะว่าไอ้ที่ฉันมาขยี้รัฐบาลอยู่เนี่ย
เดี๋ยวหมด <laughs> ครับ เออฮะ
ไอ้รัฐมนตรีในพรรคฉันเนี่ยอดีตเนี่ยมันนั่งอยู่ในเหมืองเขาไม่ได้บอกใคร
อ้าวถ้าอย่างนั้นทุกอย่างนับตั้งแต่นี้ไป
คุณขจรศักดิ์ผมว่าคุณต้องไปไล่ในพื้นที่นะไปดู
ต้อง
ทรัพย์สมบัติที่อยู่บนผิวดินนะใต้ดินเป็นทองคำแต่ข้างบนเป็นผิวดินก็คือของชาวบ้านเนี่ย
ผมไปมาแล้วผมไปดูมือ
ซึ่ง
สวนมะม่วงมาแล้วไปกินผักมาแล้ว
ใช่ซึ่งมันเต็มไปด้วยทรัพยากรที่มาหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศนะใช่ฮะมะม่วงที่สวยงามมะม่วงที่ส่งออกต่างประเทศไอ้ที่ไม่ส่งออกต่างประเทศก็อยู่แถวตลาดบ้านเรานี่แหละลูกอาจจะเล็กหน่อยแต่ไอ้ที่ลูก
นี่คือทองคำจริงๆ คือทองคำจริงๆมันอยู่ใต้ดินน่ะแต่ข้างบนนั่นน่ะคือสวนนั่นน่ะคือทองคำ
ถูกต้อง นั่นมันสุดยอดทองคำ
นั่นคือสุดยอดทองคำ
นี่คือเหตุผลที่ถ้าเราปฏิรูปที่ดินให้เป็นสิทธิ์ของชาวบ้านคืนไม่ได้
ใช่ อืม
ปฏิรูปทองคำให้เป็นสมบัติชาติไม่ได้ประเทศไทยล่มสลายค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ
อืม
พื้นที่ล้าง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 
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนแต่ชาวบ้านจากใครก็ไม่รู้ต่างถิ่นมาอยู่แทน
เพราะฉะนั้นคือเหตุผลที่เราจะต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐที่เกียวว่างทั้งหมด 7-8 ปีพวกท่านทำอะไรกันอยู่
อืม
คดีที่เดินหน้าเข้าสู่มือพวกท่านเนี่ยสำนวนขึ้นลาไปแล้วค่ะ
เอาแต่ที่แน่ๆก็คือสิ่งที่ท่านทำท่านทำเพื่อคนไทยทั้งหมด
ทำอะไรอยู่เงี้ยค่ะ ค่ะ
อันนี้ขอเป็นกำลังใจให้และขอขอบคุณที่มาในวันนี้ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละครับรายการนี้แน่นไปด้วยสาระนะครับถ้า จับประเด็นไม่หมดทำยังไงเข้าไปที่รายการสยามไทยอัปเดตไปดูย้อนหลังหัวข้อนี้ก็คือโค้งสุดท้ายเหมืองทองคำหรือไม่วันนี้ผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์และแขกรับเชิญทุกท่านต้องขอลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ